มาตอบคำถามกันค่ะ คุณนอนหรือยัง אתה ישן כבר อันนี้ผู้ชายพูดนะคะ ผู้หญิงพูด את ישנה כבר คุณตื่นหรือยัง ถามผู้ชายนะคะ אתה קם כבר คุณตื่นหรือยัง את קם כבר ฉันต้องการไปนอน אני רוצה ללכת לישון ถ้าเป็นผู้หญิง אני רוצה ללכת לישון ถ้าจะพูดว่าฉันกำลังนอน אני ישן עכשיו ผู้ชายพูดนะคะ ผู้หญิงพูด אני ישנה עכשיו คำว่า רוצה רוצה ก็คือต้องการหรืออยากนะ คำว่า ללכת ก็คือไปนะคะ לישון ก็คือนอนนะคะ עכשיו ก็คือตอนนี้ คำว่า כבר หมายถึง แล้วหรือยังนะคะ